เกาะติดการเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซีย อดีตนายทหารหรือนักการเมืองหน้าใหม่ ใครจะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่ 7 ของประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก รายงานความเคลื่อนไหวพร้อมบทวิเคราะห์ส่งตรงจากกรุงจาการ์ตากับ Hot News 9 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Hot News นะครับ วันนี้วันพุธที่ 9 กรกฎาคมนะครับ วันเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียอยู่บริเวณลานน้ำพุใจกลางกรุงจาการ์ตานะครับ เรามาที่นี่เพื่อติดตามการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งประวัติศาสตร์นะครับ และผลการรวมคะแนนเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ ชาวอินโดนีเซียกำลังจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่หน้าใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นผลอย่างไม่เป็นทางการล่าสุดก็คือนายโจโกวิโดโดผู้สมัครหมายเลข 2 จากพรรคประชาธิปไตยอินโดนีเซียเพื่อการต่อสู้หรือ PDIP เฉือนเอาชนะคู่แข่งคือนายปราโบโวซูเบียนโตประมาณ 5% นะครับและบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับบรรดาผู้สนับสนุนของนายโจโควีได้ออกมารวมตัวกันที่ลานน้ำพุตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำนะครับและก็แสดงความยินดีกับนายโจโควีเบื้องต้นนี้แล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้าของว่าที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนใหม่นะครับ นายโจโกวีเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมภรรยาเมื่อเวลา 10:15 น.ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านซึ่งเป็นย่านคนรวยกลางกรุงจาการ์ตาครับ เนื่องจากผลโพลก่อนหน้านี้ที่เขามีคะแนนนำมาโดยตลอดและก็ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติจำนวนมากครับ เขาลงคะแนนเสร็จก็พูดกับสื่อมวลชนภายในบริเวณคูหาเลยครับมั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้ง การหาเสียงแบบโจมตีใส่ร้ายกันนั้นไม่น่าจะมีผลต่อเขามากนัก ซึ่งผลการรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการโดยอาศัยอาสาสมัครของเอกชนล่าสุดก็ปรากฏว่าเขาชนะนายพราโบโวซูเบียนโต ร้อยละ 53 ต่อ 47 นะครับห่างกันประมาณ 5% นะครับ อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศกว้างใหญ่นะครับประกอบไปด้วยหมู่เกาะประมาณ 17,000 เกาะ การเลือกตั้งคราวนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 190 ล้านคน วิธีการเลือกตั้งหลายๆอย่าง ก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ เราไปดูการเลือกตั้งของอินโดนีเซียที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่หน่วยเลือกตั้งนะครับก็มักจะตั้งอยู่ภายในสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะภายในชุมชนต่างๆอย่างเช่นในชุมชนผู้มีรายได้น้อยกลางกรุงจาการ์ตาแห่งนี้ครับชาวอินโดนีเซียที่มีอายุ 17 ปีขึ้นไปก็สามารถเลือกตั้งได้แล้วยกเว้น จะ ได้ผ่านการแต่งงานก็จะสามารถเลือกได้อายุต่ำกว่านั้นนะครับ บัตรเลือกตั้งก็จะมีแค่2หมายเลขนะครับในบัตรนั้นก็จะมีรูปทั้งของผู้สมัครประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีอยู่คู่กัน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะใช้ตะปูที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้ เจาะบัตรเลือกตั้งให้ทะลุนะครับ หน่วยเลือกตั้งจะเปิดตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาสาเหตุหนึ่งนั้นก็เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งจบลงในช่วงกลางวันจะได้มีเวลานับคะแนนก่อนค่ำนะครับ เมื่อปิดหีบเจ้าหน้าที่ก็จะนับคะแนนกันที่หน่วยเลือกตั้งเลยครับ ยกบัตรส่องดูให้เห็นรูเจาะ แล้วก็จะขานคะแนนให้เจ้าหน้าที่อีกคนนั้นคอยจดคะแนนมีชาวบ้านรอบๆชุมชนมาเป็นสักขีพยานในการนับคะแนนครับ ผลการนับคะแนนเพิ่งจะเสร็จลงเมื่อสักครู่นะครับปรากฏว่าหมายเลข2ครับนายโจโกวิโดโดหรือโจโกวีเอาชนะนายพราโบโวฉิวเฉียดเพียงแค่2คะแนนนะครับ161 ต่อ 159 หน่วยนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง420 คนนะครับมาใช้สิทธิ์321มีบัตรเสียเพียงบัตรเดียวนะครับ หน่วยนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า76% ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับผลเลือกตั้งของหน่วยนี้ที่ออกมาก็สอดคล้องกับผลการนับคะแนนที่เรียกว่า Quick Count หรือการนับโดยอาสาสมัครที่ไปรับหน้าหน่วยแบบนี้นะครับแล้วก็รวมคะแนนกันซึ่งก็ปรากฏว่าขณะนี้อย่างไม่เป็นทางการนั้นนายโจโกวีชนะนายพราโบโวครับ หลังจากรู้ผลการรวมคะแนนเบื้องต้นนะครับนายโจโกวีพร้อมด้วยนางเมกาวาตีสุโกโนบุตรีอดีตประธานาธิบดีและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยอินโดนีเซียเพื่อการต่อสู้หรือ PDIP ก็ได้แถลงขอบคุณผู้สนับสนุนทางโทรทัศน์นะครับและหลังจากนั้นไม่นานครับนายโจโกวีก็เดินทางมาร่วมกับผู้สนับสนุนในบริเวณถนนห่างจากนี้ไปไม่ไกลนะครับเขาก็ได้กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งและให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำตามสิ่งที่ได้หาเสียงเอาไว้และบอกว่าถ้าได้เป็นประธานาธิบดีนั้นก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายในตำแหน่งเลยนะครับ สำหรับผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนั้นกกต.อินโดนีเซียจะประกาศในช่วงวันที่ 21-22 กรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นประธานาธิบดีคนใหม่จะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งวันที่ 20 ตุลาคมและจะตั้งครม.หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์นะครับโดยกฎหมายอินโดนีเซียนั้นประธานาธิบดีจะเป็นคนตั้งครม.เลือกครม.ด้วยตัวเองนะครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาทำความรู้จักกับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่และสิ่งที่เขาเสนอให้กับชาวอินโดนีเซียครับ
อยากทำผมแต่ผมไม่เสีย
ใหม่ชุดผลิตภัณฑ์ TRESemmé Platinum Strength ช่วยฟื้นบำรุงผมเมย์ที่เปลี่ยนทรงบ่อยๆมาตลอด 2 ปีช่วยปกป้องผมไม่ให้เปราะขาดในอนาคต
เมย์ไว้ใจ TRESemmé Platinum Strength ใหม่ TRESemmé
มาแล้วไอศครีมวอลโอวัลตินอร่อยสนุกกับชิ้นช็อกโกแลตกรุบกรอบอร่อยมันเต็มคำใหม่วอลโอวัลตินมีแบบถ้วยด้วย
อุ๊ยท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องขนอครับโจ๊ก
ว้าวรสใหม่ไข่ฟูหมู
รสชาติใหม่ไข่ฟูฟูหมูเน้นๆ
อร่อย
พิเศษทุกรสขนาด 20 บาทถึง 25 กรกฎาคมนี้เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
ครีมอาบน้ำ Lux Soft Touch ใหม่ด้วย Silk Essence ช่วยบำรุงผิวและหอมกลิ่น Essence กุหลาบฝรั่งเศส ให้คุณสปาสัมผัสผิวหอมนุ่มเกินห้ามใจ
แค่ Lux เท่านั้น
Top News Variety รายงานข่าวดีมีโหวต
ที่สุดของข่าวประจำวันจะถูกรวมไว้ที่นี่
ที่สุดของนักข่าวจะถูกเลือกให้เป็นผู้รายงานสุดยอดข่าว
ข่าวชิ้นใดคือสุดยอดข่าวประจำวัน
ติดตามชมและร่วมโหวตได้ใน Top News Variety
กิเลส
ไต้อ๋องก็ว่านอกจากหน้าตากับขนสีทองเนี่ยท่านเหมือนคนไป8-9 ส่วนแล้วนะ
ก็ต้องเดินทาง ไปเชิญพระไตรปิฎกอ่ะ
อาจารย์ศิษย์มีตาหามีแววไหม
พี่ฉางเอ๋อ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนใจดำอำมหิตนะ
กลลวง
ข้าอยากถวายด้วยความศรัทธานึกไม่ถึงว่าพวกท่านจะไม่ยอมรับน้ำใจของข้า
อย่าไปเล่นละครคิดร้ายกับอาจารย์ข้านะมัน
ความยากลำบาก
อาจารย์เขาใช้วิชาพรางตาเพราะกลัวท่านท่องมนต์รัดเกล้าอ่ะ
คือบททดสอบสู่ชมพูทวีป
อาจารย์ไม่เคยไปหาเจ้าแต่เจ้ามาหาข้าก่อน เมื่อพบกันแล้วก็อยู่ต่อเถอะ
ร่วมเรียนรู้การแก้ปัญหาด้วยหลักธรรมะ
ถึงจะเป็นปีศาจแต่ก็เป็นชีวิต
ที่แฝงข้อคิดและความสนุกกับไซอิ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 3 HD ช่อง 33
กลับเข้าสู่ Hot News นะครับคืนนี้ผมอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียมาเกาะติดการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่นี่นะครับซึ่งอย่างที่เราได้เห็นไปช่วงแรกนะครับว่าขณะนี้อินโดนีเซียกำลังจะก้าวเข้าสู่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งและกำลังจะกลายเป็นว่าที่ประธานาธิบดีนั้นเป็นคนหน้าใหม่ในวงการนะครับ นายโจโกวีว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นั้นเป็นอดีตวิศวกรครับและก็ทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์จนประสบความสำเร็จ แล้วก็ผันตัวเองเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นด้วยการเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสุราการ์ตาหรือเมืองโซโลในชวากลางครับ เขาใช้การบริหารจัดการเมืองแบบสมัยใหม่จากยุโรปทำให้เมืองโซโลนั้นกลายเป็นเมืองที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างในหลายๆด้านจากนั้นเขาเข้าสู่เมืองหลวงด้วยการเป็นผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาเมื่อปี 2012 นะครับ ผลงานที่โดดเด่นก็ทำให้นางเมกาวตีซูกาโนบุตรีหัวหน้าพรรค PDIP ต้องหลีกทางให้เขาลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีครับ ถามว่าอะไรที่ทำให้นายโจโกวีเอาชนะใจคนอินโดนีเซียครับแน่นอนนอกเหนือจากภาพลักษณ์ที่ดูติดดินเป็นคนธรรมดาแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ชื่อเสียงผลงานแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่นโยบายของเขาครับซึ่งได้ใจทั้งคนชั้นกลางและก็ประชาชนคนยากจนด้วยครับ ในการหาเสียงโค้งสุดท้ายของนายโจโควีนั้นเขาได้ประกาศนโยบายเพื่อคนยากจนหลายอย่างครับ เช่นจะปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อสร้างงานใหม่นับ10 ล้านตำแหน่ง จะจัดสรรที่ดินทำกินให้กับคนจน เพิ่มเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างรวมทั้งประกาศตั้งกองทุนหมู่บ้านช่วยเหลือชาวบ้านต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่โดนใจคนชั้นล่างในอินโดนีเซียพอสมควรอย่างเช่นชายชาวยอกยาการ์ตาคนนี้ครับ เขาเข้ามาทำงานเก็บขยะหาเช้ากินค่ำในจาการ์ตามา8 ปีแล้ว เขาต้องการให้ประธานาธิบดีคนใหม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจเพื่อให้เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับชาวบ้านในชุมชนกลางกรุงจาการ์ตากลุ่มนี้ครับซึ่งบอกเหมือนกันนะครับว่าปัญหาปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาหวังจะให้ประธานาธิบดีคนใหม่มาแก้ปัญหาให้พวกเขาครับ ในทางการเมืองระหว่างประเทศนั้นเรายังไม่ได้เห็นการประกาศที่ชัดเจนอะไรออกมาจากโจโกวีนะครับนอกเหนือจากการประกาศก่อนหน้านี้ที่จะส่งเสริมการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติอย่างเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปจากรัฐบาลก่อนๆก็คือเรื่องการลงทุนด้านพลังงานนะครับที่โจโกวีบอกว่าจะมีนโยบายที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศด้านการพลังงานจากการลงทุนของต่างชาติมากขึ้นซึ่งโจโกวีเห็นว่าในขณะนี้นั้นรั่วไหลอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับประเทศไทยเองเราก็คงจะมีผู้นำประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคนมีประสิทธิภาพเป็นคนรุ่นใหม่ทำงานอย่างจริงจังขึ้นมาเป็นคู่แข่งประเทศของเราอีกคนหนึ่งนะครับ สำหรับนับจากนี้ไปสิ่งที่ต้องจับตาก็คือว่า โจโกวีนั้นจะสามารถบริหารจัดการประเทศได้อย่างที่ตั้งใจไว้อย่างราบรื่นหรือไม่เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าโจโกวีนั้นเป็นหน้าใหม่ในแวดวงการเมืองอินโดนีเซียซึ่งตกอยู่ภายใต้อำนาจของทหารและชนชั้นนำมายาวนานตั้งแต่สมัยของอดีตประธานาธิบดีซูกาโนเรื่อยมาจนถึงประธานาธิบดีซูซิโลบัมบังยุดโดโยโนผู้ซึ่งกำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ ทั้งหมดนี้คือการเมืองอินโดนีเซียในวันนี้ครับซึ่งกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่พรุ่งนี้ผมยังคงอยู่ที่จาการ์ตาอีก1วันนะครับวันนี้หมดเวลาของ Hot News ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ